ผีอยู่
กูก็ไม่เห็นผีนะ
ก็เนี่ย
โอ้
วิ่งมาแล้ว
ไหนวะไหนวะ
โอ้ย หรือหนอนวะเนี่ย
เนี่ย พี่มันจะมีสอง
เฮียมึงเอามากี่ตัวเนี่ย
เห็นไหมตัวใหญ่ไหมนั่นแหละตัวใหญ่
มึงเอามากี่ตัวเนี่ยเพื่อน
ตัว เกมตัวน้อยจะมีสองตัวไปเรียกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตีวันช็อต
ไม่น่าเล่นเลย กูตายแล้ว
พี่พี่ไหนเนี่ยฮะ คนที่อยู่กับผมคนที่อยู่กับผมผมย่อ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 
ฮาร์ด ฮาร์ด
กูแอบใต้โต๊ะเพื่อนมึงไม่ต้องมาอยู่กับกู
อ่าคุณเป็นใครคุณเป็นใครผมย่ออยู่เนี่ย
กูแอบใต้โต๊ะ
เอาไปเลย
กูแอบใต้โต๊ะแล้วกูจะดูพวกมึง
กูโดนสองรอบ
เออโต๊ะหนึ่งโต๊ะสี่ไม่มีเว้ย
โคตรเออา ใคร ใคร
ไอ้เหี้ย
ใคร
ยังไงเราอยู่เฉยๆโคตรน่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาไอ้เหี้ย ผมสวิตโฮม
โอ้สวิตโฮมแบบเกมว่ะ
เวอร์ชัน
แล้วจะเล่นเกมนี้
โอ้ย
กี่แล้วจะเล่นเกมนี้กี่ครั้งเนี่ยฮะ
มันก็หนุกอยู่นะเว้ย
ปืนพวกมึง
น่ากลัวจริงๆ
เฮ้ยไปเก็บปืนยังวะเพื่อนเฮ้ย
สองคนละเครียดอะไรเงี้ย
หรือจะเล่นเกมอื่นวะ
โหใกล้จบยังเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยไปจบห้องห้าแล้วยังไม่ทันยังไม่ไปถึงห้องห้องใหญ่เลยยังเปิดห้องใหญ่ไม่เสร็จ
ยังยังยัง
ห้องใหญ่อยู่หกใช่ไหม
ว่า
หกห้าหก ห้าหกยังไงเปิดไม่ได้เลย
ห้าหก
โอ้ยอย่าเรียกว่าผีเลยดีกว่าเรียกว่าตัวอะไรดีอะ
เออเนี่ย
เฮ้ยมันหลับเป็นชั่วโมงแล้วเหรอ
แข่งกันเรื่อง
สองนาทีสองนาที
ใช่ผมจะหลับแล้วเนี่ย
จะจะตื่นแล้ว รอยิงตรงนี้แล้วกัน
คนดูจะหลับเลย
กูได้กุญแจแล้วเดี๋ยวไปเปิด
คน ดูจะหลับ
เดี๋ยวขอ
คนดูจะหลับแล้ว
ไอ้ไอ้ ผีอยู่ชั้นไหนวะ
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชั้นบันไดชั้นบันได ดูไอ้ก้อนที่มีบันไดอยู่ ดูตรงนั้นไว้
ชั้นสี่ไอ้ชั้นสอง
ช่วยดูช่วยดู เมื่อกี้กูได้ยินเสียงไอ้ไม่
มามา
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
โดน
แม่นโคตร กูไม่กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ย
มึงรับไปเลย ไอ้เหี้ย
ฮ่า ฮ่าไอ้กากเอ้ย
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีอีมีไมค์คราฟต่อ อี พี หน้านะจ๊ะน้องๆ จบจบ